ฝันถึงเขา กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ใครคนนั้น ยิ้มเศร้าๆ เขาอยู่ไหน ใครคนนั้น ที่ฉันรักเหมือนดวงใจ ไลฟ์บ่อย ไลฟ์เยอะๆ ไลฟ์ครั้งคนหนึ่งเขาไลฟ์ครั้งหนึ่งเป็นหมื่นเป็นพัน เราไลฟ์ครั้งหนึ่งได้หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นต้องไลฟ์บ่อยๆ อย่าถอดใจ ถอดใจไปแล้วนะคะ แต่ว่ามา ฮึดฮึดขึ้นมาน่ะ แรงฮึดน่ะ เอ๊ะ มาคิด เอ๊ะ ทำไมเราไลฟ์ครั้ง เมื่อก่อนเราได้เยอะ ทำไมปัจจุบันนี้เราได้น้อย ก็หน่อย ไม่คิดจะไลฟ์อีก ก็ทิ้งไป ไม่ไลฟ์ บางวันก็ไม่ แต่มาคิดดูอีกที เออ นี่มันน้อยนี่เราก็ต้องทำหลายๆหนใช่ไหม อะไรที่มันช้า มันน้อยอะ เราต้องบ่อยๆอะ <chuckles> เข้าใจไหมคะ Slow but sure นะ <laughs> มันน้อยเราก็ต้องทำบ่อยๆ <chuckles> วันนี้ไลฟ์ครั้งที่3แล้ว <chuckles> เมื่อก่อนไลฟ์วันหนึ่ง10ชั่วโมง 20ชั่วโมง 100ชั่วโมงมีเลยนะคะ แต่ตอนนี้ไลฟ์วันหนึ่งได้1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นต้องไลฟ์บ่อยๆ คือฮึดนะ แรงฮึดนะ คิดได้แล้ว กว่าจะคิดได้ก็นอยไปตั้งนานนะคะ <laughs> เข้าใจตรงกันนะคะ <laughs> สงสารมาก สงสารกันเถอะ <chuckles> เล่านิทานก็แล้ว อะไรก็แล้ว ทำอาหารทานก็แล้ว ไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่สงสารกันเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย ทานกาแฟ ทานกาแฟกันนะคะ กาแฟเขาบอกว่าดีนะ ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าต้องเป็นกาแฟที่แบบว่าไม่ใส่ครีม ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำผึ้งนะ กาแฟใส่น้ำผึ้ง <laughs> วันนั้นไปซื้อกาแฟ โอ้ย จะเล่าให้ฟัง ซื้อกาแฟแล้วก็ซื้อน้ำผึ้ง จับน้ำผึ้งมาขวดนึง เอาตังค์ไปไม่พอ <chuckles> ได้กาแฟมาอย่างเดียว น้ำผึ้งเอาไว้ก่อน <chuckles> อีก2วันก็ไปซื้อ <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังนะ <chuckles> มันเรื่องจริง <chuckles> เคยไหมซื้อของแล้วตังค์ไปไม่พออะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเอาของออกอะ <laughs> เล่าให้ฟังเนาะ <chuckles> เดี๋ยวอีก2วันก็ไปเอาน้ำผึ้ง <chuckles> ที่นี่ต้องการน้ำผึ้งด่วนนะ ส่งน้ำผึ้งมาได้นะ <laughs> มีแต่ขาดน้ำผึ้ง <laughs> ส่งมาได้นะ <laughs> ขำเนาะ <chuckles> ขำตัวเอง เอาน้ำผึ้งออก <chuckles> <laughs> ที่บ้านมีกาแฟอยู่แต่ไม่มีน้ำผึ้ง <laughs> อยากกินกาแฟก็ใส่น้ำผึ้ง <laughs> เล่าให้ฟังเนาะ <laughs> วันนี้ต้องการ ไลฟ์วันนี้เนาะมีคนเข้ามา5คน7คน <chuckles> มัน <chuckles> ขอบคุณเลยนะที่เข้ามา <chuckles> แล้วก็สรุปแล้วได้2ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง นอยไปเลยนะเลิกไลฟ์ไปเลยนะเลิกไลฟ์บางวันก็ไม่ไลฟ์รู้สึกเสียใจอะ hurt น่ะ อันนี้เรามาคิดได้นะคนเราเนี่ยมันวันหนึ่งมันต้องคิดได้นะ ว่าถึงเวลามัน <chuckles> ไม่ใช่เวลาของเราแล้วอะ <chuckles> ของคนเราก็ต้องทำเยอะๆใช่ไหม อะไรที่มันเราได้น้อยเราต้องทำเยอะๆเหมือนแบบคนน่ะ ทำงานวันหนึ่งมีค่าตัวน้อยค่าแรงน้อยเราต้องทำอยู่บ่อยต้องทำเยอะๆอะ เราจะได้เงินเพิ่มไง มาคิดได้ก็เลยคิดมาไลฟ์อีกว่าวันนี้ไลฟ์ครั้งที่3แล้วอะ <chuckles> ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่1มีอยู่กี่คนนะคะ10คนหรือไงในครั้งที่2ก็10 7-8คนประมาณเนี้ย ครั้งนี้ก็อีก <chuckles> คาดว่าครั้งหนึ่งประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมง3ครั้ง6ชั่วโมงวันละ6ชั่วโมงก็เอาละเอา <chuckles> เก็บเบี้ยใส่ใต้ถุนร้านยังขาดอีก600อ่ะ ยังขาดอีกประมาณ600กว่าคน600กว่าชั่วโมงอ่ะ <chuckles> บอกเลย <chuckles> ช่วยกันทุกที600ชั่วโมงเนี่ย ภายใน2วันได้แล้วใช่ไหมคะแต่ตอนหลังไม่รู้เป็นเพราะอะไรไปตั้งอะไรผิดพลาดก็ไม่รู้ <laughs> เล่าให้ฟังนะ <chuckles> สงสารกันมาถ้าสงสารก็ไม่เข้ามาดูอย่าง มันเป็นเพราะช่องเรามันโดนปิดโดนอะไรก็ไม่ทราบนะแต่ไม่เป็นไรนะคะน้อยก็ไม่เป็นไรเราปรับได้ทุกสถานการณ์